ขายแรมนะครับผม แรมสี่กิกนะครับผม แรมสี่กิกนะครับผมใช้งานได้นะครับ แรมสี่กิกใช้งานได้นะครับ ขายแรมคอมพิวเตอร์นะครับสี่กิกใช้งานได้ขอคนพร้อมนะครับใครที่ชอบเป็นเกมเมอร์นะครับ ชอบคีย์บอร์ดที่กดแล้วมีเสียง ใช้งานได้ไม่โดนน้ำรับประกันนะครับ ใครสนใจทักมาครับ
สุดฮือฮาน้ำท่วมเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ขายคอมโชว์คนดูเป็นล้าน เราไปติดตามเรื่องราวนี้ได้ใน New Plus วันนี้เลยค่ะ
ลอตเตอรี่พลัส ลอตเตอรี่พลัสมีรางวัลที่หนึ่งทุกงวด
โอ้ ขายแรมนะครับผม แรมสี่กิกนะครับผม แรมสี่กิกนะครับผมใช้งานได้นะครับ แรมสี่กิกใช้งานได้นะครับ ขายแรมคอมพิวเตอร์นะครับสี่กิกใช้งานได้ขอคนพร้อมนะครับ <coughs> แรมคอมพิวเตอร์ใช้งานได้สี่กิกนะครับพร้อมใช้งานได้ ใครสนใจบ้างครับสะอาดไม่มีสกปรกพร้อมใช้งานแรมคอมพิวเตอร์ครับ พร้อมใช้งานครับมีใครเอาบ้างครับ คีย์บอร์ด คีย์บอร์ดพร้อมครับ ใครที่ชอบเป็นเกมเมอร์นะครับ ชอบคีย์บอร์ดที่กดแล้วมีเสียง ใช้งานได้ไม่โดนน้ำรับประกันนะครับ ใครสนใจทักมาครับ <coughs> ใครที่ชอบนะครับผม เล่นคอมนะอันนี้สายคอมพิวเตอร์นะ สายคอมพิวเตอร์นะที่อยากได้นะ กดแล้วมีเสียงนะ ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไม่เคยโดนน้ำครับ ใช้งานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ สะอาดไม่เคยมีฝุ่นครับ ห้าร้อยล้าน ปิดที่เก้าร้อยล้านครับผมปิด ปิดเก้าร้อยล้านครับผม
ข่าวสดเปิดใจเจ้าของคลิปเล่าเรื่องราว แรงบันดาลใจที่ทำแบบนี้ เราไปติดตามเรื่องราวนี้กันต่อเลยค่ะ
ว่าบ้านผมเนี่ยอยู่สมุทรปราการ จริงๆแล้วสมุทรปราการเนี่ยน้ำไม่ได้ท่วมนะครับ แต่ที่ท่วมเนี่ยคือบ้านผมแค่หลังเดียวเท่านั้น
อ๋อทำไมอะคะทำไมมันท่วมหลังเดียว
งงใช่ไหมครับ เพราะว่าบ้านผมเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านเดี่ยวที่ค่อนข้างจะมีอายุมากๆแล้ว แล้วทีเนี้ยถนนนะเขาก็เขาก็ถมทุกปีสูงขึ้นสูงขึ้นต่างระดับบ้านเรา แต่บ้านคนอื่นในหมู่บ้านเป็นร้อยๆหลังอ่ะเขาก็ไม่ได้ท่วมเพราะว่าพื้นเขาเสมอกับถนน แต่บ้านผมอ่ะต่ำที่สุดในหมู่บ้านพื้นต่ำที่สุด
อืม
ทีเนี้ยเวลาฝนตกแบบหนักๆอ่ะ แบบว่าหนักมากแบบเกือบครึ่งชั่วโมงโดยที่ไม่หยุดอ่ะบ้านผมจะท่วมแบบนี้ประจำอยู่แล้ว มันท่วมแล้วเนาะก็เลยแบบตัดสินใจแบบเออเราทำโซเชียลด้วย แล้วเราก็ไม่อยากแบบโชว์ความเครียดให้คนดูเราเห็นอะไรแบบเนี้ย
อ่า
ผมก็เลยแบบ เอางี้ละกันเดี๋ยวผมจับโทรศัพท์ไลฟ์สดแล้วผมไลฟ์สดเลย
อ่า
จริงๆคลิปมันตัดแยกมาจากการไลฟ์สดเห็นแบบคนน้ำท่วมอ่ะเยอะมากกว่าผมอีกนะแบบเยอะมากแล้วผมก็เลยแบบอยากจะทำคลิปเนี้ยขึ้นมาเพื่อให้แบบว่าเป็นกำลังใจให้คนที่เขาแบบน้ำท่วมมากกว่าผมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ที่เขาบางที่เขาของเสียหายมากกว่าผมอะไรเงี้ย แล้วของผมมันก็เสียหายอยู่ เพราะว่าวันนั้นน่ะผมไม่ได้รู้ว่ามันจะท่วม ไม่คิดว่ามันจะตกหนักขนาดนี้อะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยคิดว่าอยากจะทำคลิปคลิปนึงขึ้นมาให้แบบคนที่เขาแบบเป็นกำลังใจให้กับน้ำท่วมบ่อยกว่าผมอะไรเงี้ย และก็สูงมากกว่านี้อะไรเงี้ย เผื่อคนที่เขาดูเขายังแบบ อ่าแบบจะเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย ที่ดูแล้ว ช่องนี้เขาก็เคยน้ำท่วมนี่อะไรเงี้ยเขาก็ยังร่าเริงดีใจได้เลยอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ไม่ต้องดีใจขนาดผมก็ได้แบบดูตลกดูเล่นซะไปทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่แค่อยากเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย
อืม
แต่จริงๆไม่ได้ขายจริงจังนะครับ หยอกๆเฉยๆ แต่ของมันเสียหายจริงนั่นแหละครับ
<chuckles>
แต่ว่าก็ไม่รู้จะหาวิธีแก้ปัญหาไง เครียดไปก็ไม่ได้อะไร ก็เลยแบบเอองั้นเราก็ตลกไปเลยแล้วกันอย่างเงี้ย เผื่อคนดูเขาแบบได้มีรอยยิ้มนิดๆนึงอย่างเงี้ยเราก็ชื่นใจแล้วอะไรเงี้ย สิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้สำหรับน้ำท่วมอ่ะผมว่ามันเป็นเรื่องที่เราเราเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว เราจะต้องปรับตัวอยู่กับมันให้ได้
ลอตเตอรี่พลัส ลอตเตอรี่พลัสมีรางวัลที่หนึ่งทุกงวด
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ